มีปุ่มไหมเจอไหมอ่า
โอ้ข้างหลังนี่ยิ่งข้างหลังนี่ยิ่งกว้าง
โอ้ว้าว
กว้างกว่าเดิมอีก
กดกดตรงนี้ฮะอ่า
เราก็ยกขึ้นมา
ส่วนใหญ่ชอบทำแบบนี้นะกดแล้วดึงขึ้นมา
ใช่ ก็เอาไว้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
อืมลำโพง
มีลำโพงด้วยทำไมมีตัวเดียวอ่ะ
อืมซับวูเฟอร์หรือเปล่าอะไรมีตัวเดียว
แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะไอเนี้ยต้องมีนะ ถ้าไม่มีนี่กลางคืนนี่มองอะไรไม่เห็นเลยนะ
รถมันดูดีไง
ต้องใช้ไฟฉายอะ
อันนี้ก็ปิดบังสายตานะ
<laughs> กลางคืนมาเอาของท้ายรถถ้าไม่มีไฟตรงนี้ต้องใช้ไฟฉาย
อ๋อเดี๋ยวก่อนไอ้นี่มันยังลงได้อีกเหรอเนี่ย
เอนได้
เออเฮ้ยมันตะกี้มันก็นั่งดีแล้วนะโอ้โหถ้าลงไปอีกนี่แม่งโคตรจะแบบ
ใช่ไหม อ่า
นั่งสบายเลย นี่ก็ดึง อ๋อนี่พับลงอย่างนี้
ก็กว้างดี อันนี้ใส่กระเป๋าเดินทางกระเป๋าได้หลายใบเลย สัมภาระข้าวของเพียบ
อืม สวยงาม
สำหรับรุ่น จี หก นี้ก็ถือว่าดีเลย
อ่าเดี๋ยวหลบก่อน
เมื่อกี้นี้กดไปทีเดียวเบาๆนะครับ
อ่า ลองปิดฮะ
อ่าเห็นไหม
เอ้ยสวย